You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นต่อเนื่องจากในคลิปที่ผ่านมานะครับที่ผมนำเสนอ 4 ม้าเต็งพรีเมียร์ลีกสำหรับซีซั่นนี้นะครับมาเช็คความพร้อม สิ่งที่จะต้องทำในช่วงเวลาที่เหลือก่อนซีซั่นใหม่รูดม่านเปิดฉากมีอะไรบ้างแต่คลิปนี้จะนำเสนออีก 4 ทีมนะครับที่ถือว่าเป็น 4 ม้าลุ้น แล้วก็ 4 ม้าตายอยู่นะฮะมีทีมไหนบ้างครับ สาริกาดงนิวคาสเซิลสเปอร์ เชลซี และสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านี่คือ 4 ทีมที่เราจะคุยกันในคลิปนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ ekachannel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่ทีมแรกกันก่อนนะครับสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเอ็ดดี้ฮาวครับนี่ถือว่าเป็นซัมเมอร์ที่ผมรู้สึกได้ว่าการเดินหมากของเอ็ดดี้ฮาวในเรื่องของตลาดซื้อขายจริงจังมากครับเขาพยายามนะครับที่จะอุดรูรั่วรวมถึงเติมเต็มในสิ่งที่ขาดจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่าการเสริมทัพ ของนิวคาสเซิลเป็นไปอย่างที่คาดแล้วเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้แล้วกระแสเสียงส่วนใหญ่ของแฟนสาริกาดงนิวคาสเซิลนั้นค่อนข้างพึงพอใจกับการทำงานของเบื้องบนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายสรรหาตัวนักเตะรวมถึงที่เข้ามาทำงานร่วมกับเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็นำมาซึ่งซานโดรโตนาลีกองกลางจอมขยันจากเอซีมิลานนะครับรวมไปถึงฮาวิบานปีกพลังหนุ่ม ไฟแรง รวดเร็ว คล่องแคล่วนะครับเข้ามาร่วมทีม โตนาลี่55 ล้านปอนด์ขณะที่ฮาวิบาน38 ล้านปอนด์ เม็ดเงินที่ถูกใช้ ก็เกือบๆแตะหลัก100 ล้านปอนด์นะครับนี่เหมารวมไปยังลิฟราเมนโตแบ็คขวาที่จะเข้ามาเสริมทีมช่วยงานทางด้านของคิวอันชิปเปียด้วยนะครับเรียกได้ว่าการเสริมทัพครั้งนี้ ยิงตรงเป้าเกาถูกที่คันของนิวคาสเซิล ในช่วงปรีซีซั่นครับที่เราได้มองฮะก็ต้องยอมรับเลยว่านิวคาสเซิลยังดูจะไม่ค่อยพร้อมแบบ 100% ยังต้องค่อยๆจูนระหว่างนักเตะหน้าใหม่กับกลุ่มก้อนเก่า นักเตะหน้าเก่าครับ เอาจริงๆเนี่ยพวก มิเกลอาร์มิรอนอเล็กซานเดอร์อีซัก และอีกหลายๆคน ผมไม่ห่วงเลยฮะ คือพวกเขาเนี่ย เข้าใจในระบบเข้าใจในเนื้องานของเอ็ดดี้ฮาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ แล้วก็ตัวใหม่ๆอย่างอีซักก็ดูฟิตมากขึ้นแสดงเห็นถึงคลาสบอลในช่วงปรีซีซั่น และนักเตะคนอื่นๆที่ ชัดเจนในเรื่องของทีมเวิร์ก แต่โตนาลี่ฮาวิบานส์ยังต้องรออีกสักระยะหนึ่ง กว่าจะทำให้ทีมมีความสมดุลกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำโดยด่วนครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่านิวคาสเซิลเองก็มองหา ตัวเลือกใหม่ๆ เช่นกันก็คือในแง่ของแนวรับ โอเค แบ็คขวาเนี่ยตอบโจทย์ไปแล้วนะครับ แต่เซนเตอร์ บางทีอาจจะต้องซื้อมาอีกสัก 1 ตัว ถ้าหากว่าเป็นเซนเตอร์ที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง อันนี้ก็ดีไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เครื่องหมายคำถามตัวโตๆตอนนี้ จากบรรดากูรูนักวิเคราะห์เนี่ยก็คือการที่นิวคาสเซิล ไม่ได้โฟกัสกับเกมในลีก เพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าปีนี้คุณต้องแบ่งสมาธิ แบ่งพลัง แบ่งความน่าสนใจ แบ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคย 100% จากในลีก กลายมาอยู่ที่ แชมเปี้ยนส์ลีกด้วย นะครับ ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายคำถามว่าเฮ้ย คุณภาพเชิงลึกของคุณเนี่ย เพียงพอแล้วหรือยัง และสาริกาดงจำเป็นที่จะต้อง รักษามาตรฐานที่ตัวเองเคยทำเอาไว้จากเมื่อซีซั่นที่แล้วที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นทีมที่แพ้ยาก เป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่น เป็นทีมที่ ไม่1ก็3คะแนน เป็นทีมที่แบบ สู้กับทีมใหญ่ได้แบบสนุกถึงพริกถึงขิง ตรงนี้ นิวคาสเซิลก็จะต้องรักษามาตรฐานแบบนั้นให้ได้ คือถ้าคุณหลุดฟอร์มไป บางทีนะฮะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่พังก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะว่า Second Season Syndrome กับการที่คุณเดินเข้าสู่ในยุคใหม่ แล้วมาพังในปีที่ 2 มันก็มีตัวอย่างให้เห็นถมไปครับ ทีมที่ 2 ครับ นั่นคือ Tottenham Hotspur ของ แอนส์ ปอสเตโคกลูนะครับ เช็คความพร้อมเนี่ยเอาตรงๆ ปีนี้เป็นปีที่สเปอร์มีการเสริมทัพได้แบบเข้าตาเหมือนกัน ในแต่ละจุดที่ต้องเสริมพวกเขาเสริมครับ ปอสเตโคกลูกับทีมงานโอเคเสริมแนวประตู ล่าสุดมีการเสริมแนวรับ แล้วก็มีการเสริมแนวรุกจากเจมส์แมดิสัน แล้วก็เห็นจากฟอร์มการเล่นในช่วง pre-season โอเค ถือว่าเป็นสเปอร์ที่น่าสนใจมากๆ ในเรื่องของแนวทางสไตล์ character ที่ปอสเตโคกลูพยายามที่จะวางเอาไว้ ซึ่งผมก็มองว่าในเรื่องของระบบ ในเรื่องของแนวทาง ในเรื่องของวิธีการเล่น ในเรื่องของระบบการเล่นต่างๆ รวมถึงการหยิบจับตัวผู้เล่นเข้ามาใช้งานในแต่ละจุดเนี่ยแอนส์ ปอสเตโคกลูเนี่ยเขาทำมาได้ดีมาตั้งแต่ตอนที่คุมทีมก่อนหน้านี้ครับ แล้วผมก็เชื่อว่าสเปอร์จะเป็นยุคใหม่ที่มีการเล่นเกมรุกได้แบบสนุกเร้าใจมีความ entertain และต้องเพิ่มเติมในเรื่องของผลลัพธ์ในแง่ของประสิทธิภาพครับ แต่สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือคุณต้อง clear cut ให้มันชัดเจนว่า อนาคต หรือว่าสถานะของแฮร์รี่เคนเนี่ยจะเป็นยังไง คือตามข่าวเขาบอกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ย ไม่ได้มีปัญหากับการเข้ามาของแอนส์ ปอสเตโคกลู ไม่ได้มีปัญหากับการถ้าหากว่า ต้องอยู่ต่อกับสเปอร์เขาก็พร้อมที่อยู่ต่อกับสเปอร์นะครับแต่ก็รอดูโปรเจกต์ว่าเฮ้ยมันน่าสนใจไหมอีกปีข้างหน้าอีก2ปีข้างหน้า แต่ทีเนี้ยบาเยิร์นเข้ามาพอเป็นบาเยิร์นเข้ามาปุ๊บแล้ว ราคาค่าตัวมันอยู่ใน rate ค่าตัวแบบสมเหตุสมผลมันขึ้นอยู่กับว่าแดเนียล เลวีจะยอมรับข้อเสนอตรงนั้นไหมผมก็ไม่รู้ว่าตอนที่คลิปนี้ปล่อยไป สถานะของแฮร์รี่เคนจะเป็นยังไงแต่ลึกๆจริงๆสเปอร์ชุดนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีนักเตะอย่างแฮร์รี่เคน คือคุณเล่นทรงสวยรวยเสน่ห์อย่างเดียวไม่พอคุณต้องจบสกอร์ให้ได้คุณต้องมีตัวที่สามารถเป็นโป้งปิดบัญชีการันตีในเรื่องของการยิงประตู 20 บวก ให้ได้นะครับหรือถ้าคุณขายเคนไปแล้วคุณจะมีใครเข้ามาไอ้ตรงนี้ก็เป็นงานหนักมากการบ้านกองโตของทีมเลยนะครับเพราะว่าการที่คุณจะต้องไป ควานหาหรือว่าเฟ้นหาทายาทของแฮร์รี่เคนแล้วต้องเล่นให้ดีเหมือนแฮร์รี่เคนหรือต้องให้เนียบกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ย ตลาดรอบนี้ที่ยิ่งใกล้เข้าสู่ช่วงการเปิดฤดูกาลเนี่ย มันอาจจะลำบาก หรือถ้าคุณมองว่าโอเคถ้าเคนย้ายออกไป คนที่จะเข้ามาแทนอาจจะเป็นริชาร์ลิซอน ซึ่งถูกมองว่าน่าจะเป็นตัวแทนที่ชัดเจนที่สุดและดูเหมือนว่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นกับช่วง pre-season แต่มันก็มีคำถามว่าด้วยมาตรฐานด้วยความต่อเนื่องของริชาร์ลิซอนเนี่ยจะยิงได้มากเท่ากับ แฮร์รี่เคนหรือไม่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สเปอร์จะต้องทำและต้องให้มันชัดเจนที่สุดจริงๆครับว่าเคนจะอยู่ต่อหรือจะไปแล้วใครจะเข้ามาแทน เพราะนอกนั้นเนี่ย ผมว่าไม่ใช่เรื่องน่าห่วงแล้วเพราะว่าล่าสุดทางแอนส์ โปสเตโคกลูก็ปิด job ในเรื่องของเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่แล้วโอเคน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าตอนที่ใช้งานเอริกไดเออร์เดวิสันซานเชสรวมถึงคริสเตียนโรเมโรยืนรวมๆกันนะครับ นั่นคือเรื่องราวของสเปอร์คิดเห็นอย่างไรครับเรื่องของสเปอร์ก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งทีมในลอนดอนครับนั่นคือสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับภายใต้ยุคใหม่ของมาริโซ โปเชตติโน่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าแฟนบอลเชลซีเนี่ยดูจะมีความอุ่นใจมากขึ้นในการทำทีมของพอช ที่มีประสบการณ์เป็นกุนซือที่เก่งในเรื่องของแท็กติกมีบารมีมีการแก้เกมอะไรต่างๆนานาดูดีกว่าซีซั่นที่แล้วเยอะมากครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วคือสั้นๆเลยหายนะครั้งใหญ่ฮะ ไม่เคยเห็นเชลซีเป็นแบบนี้มาก่อน นับตั้งแต่ที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชครอบครองเชลซีครับพอเปลี่ยนมือปุ๊บโอ้โหมันเปลี่ยนไปแบบ คนละทิศคนละทางเลยเป๋ไปเป๋มามากสำหรับเชลซีแต่ก็เชื่อว่าซีซั่นนี้จะเป็นเชลซีที่ ดูสดดูใหม่ดูห้าว ดูมีพลังมากยิ่งขึ้น ในยุคของโปเชตติโนตัวเก่าๆเก่าๆแก่ๆเดินออกไปแล้ว สวนทางกับบรรดาผู้เล่น young blood ผู้เล่นที่เติมเต็มในแง่ของความกระหายความกระตือรือร้นอีกหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคริสตอฟเอ็นกุนกู แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับสองตัวรุกคนใหม่ ที่เห็นสัญญาณว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะเป็นตัวหลักของทีมแบบระยะยาว รวมถึง มิคาโลมูดริกนะครับ ที่เสียทรงเสียศูนย์ไปซีซั่นที่แล้วในช่วงครึ่งซีซั่นเนี่ย ซัมเมอร์นี้ปรีซีซั่นนี้เริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างในแง่บวกครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาในช่วงเดือนมกราคมที่แล้ว เชลซีซีซั่นก่อน ทำประตูได้แบบกระจุ๋มกระจิ๋มมากนะครับ38 ลูกโอ้โหทำเอาแฟนเชลซีละเหี่ยใจเลยส่ายหัวกันแบบ กันทุกคนฮะว่าอะไรวะเนี่ยกองหน้าไม่ยิงใครเลยหรอวะ แต่พอเห็นฟอร์มของมูดริก แจ็กสันเอ็นคุนคูโอเค ผมเชื่อนะครับแฟนบอลเชลซีอุ่นใจมากขึ้นและทีมเชียร์ทีมรักของพวกคุณก็ น่าจะมีเกมรุกที่ดูอันตราย ดูมีความเฉียบคม ดูมีความหวังในการทำประตูมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งหนึ่งต้องทำต่อนะครับก็คือ การขันน็อตในแนวรับให้เพิ่มมากขึ้นให้เหนียวแน่นมากขึ้นเพราะว่าในช่วงปรีซีซั่นเห็นหลายช็อตมากครับ แนวรับของทีมยังคงมีปัญหาได้ตัวใหม่มาจากโมนาโกโอเคสิ่งหนึ่งที่โปเชตติโน่ต้องทำจูนตัวใหม่ให้เข้ากับกลุ่มก้อนเก่าในขณะเดียวกันครับก็คาดหวังว่าให้โปเชตติโน่ จะเจอ 11 ผู้เล่นที่ใช่ที่สุด สำหรับการรูดม่านเปิดฉากในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ยิ่งถ้าทีมของคุณเจอกับ line up ตัวจริงที่ใช่แล้ว แล้วลงเล่นร่วมกันมันจะเป็นข้อดีที่จะทำให้คนกลุ่มนั้นได้มีการผสมผสานความเข้าใจซึ่งกันและกัน ยิ่งเจอเร็วจะทำให้ทีมมีความเป็นทีมมากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อว่าโปเชตติโน่น่าจะทำได้ ทีนี้ปิดท้ายกันที่ทีมที่ 4 ครับทีมนี้ประมาทไม่ได้นั่นคือสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าของอูไนเอมิรีนะครับเซอร์ไพรส์มากจากซีซั่นที่แล้วที่เอมิรีรับงาน เผือกร้อนแทนสตีเฟนเจอราร์ดนำทีมวิลล่าจากท้ายตารางพุ่งทะยานขึ้นสู่การติดพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้โคตรเซอร์ไพรส์มันก็ตอกย้ำว่า อูไนเอมิรีคือกุนซือตัวจริงเสียงจริงก็ไม่แปลกหรอกครับที่เขาจะทำให้เซบีย่า เป็นเจ้าพ่อของเวทียูโรป้านะครับดังนั้นอูไนเอมิรีก็ต้องการที่จะนำโปรเจกต์นั้นมาสานต่อกับทางแอสตันวิลล่าดึงตัวมอนชี่เข้ามามอนชี่ก็คือ มือขวาคนสำคัญคอยจัดการในเรื่องของแนวทางรวมถึงการซื้อตัวผู้เล่นต่างๆ แล้วเราก็ได้เห็นเลยนะครับว่าซัมเมอร์นี้นะฮะโอ้โหแอสตันวิลล่าดึงตัวมาแต่ละคนมันใช่เลยครับเอาง่ายๆยูริเตเลมองส์เนี่ยจะเข้ามาทำให้ทีมในแดนกลางเนี่ยสมดุลมากขึ้นรวมถึงเปาตอเรส ลูกน้องที่อุไนเอเมรี่ไว้ใจที่สุดก็ได้เข้ามาเป็นแกนหลังคนสำคัญอีกคนหนึ่งของทีมนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็ได้เห็นแล้วว่าแอสตันวิลล่าเองก็มีแกนหลักที่ดีมากๆว่าจะเป็นจอห์นแม็กกินส์ก็ดีจาคอบแรมซี่ดาวรุ่งก็ดีรวมถึงข้างหน้าอย่างโอลิวัสกิน ด้านปีกอีกนะครับเอมิบวนเดียอะไรต่างๆคือ ตอนนี้อาวุธของแอสตันวิลล่าไม่ธรรมดานะครับไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะครับอาจจะไม่ได้มากเท่ากับบรรดาทีมใหญ่บางทีมแต่ถ้ามองถึงเรื่องของทีมที่อยากจะลุ้นพื้นที่ยุโรปเนี่ยแอสตันวิลล่าถูกมองว่าเป็นม้ามืดตัวจริงเสียงจริงนะครับแล้วก็เป็นทีมที่สามารถเป็นตายอยู่ได้ในแง่ของการไปเคาะประตูบรรดาทีม top 4 top 6 เข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ไม่แน่นะครับเพราะว่าอะไรอูไนเอเมรี่คือของจริงฮะเอาแค่ว่าช่วง pre-season เราได้เห็นเลยว่าเฮ้ย วิลล่าไม่ธรรมดาเลยว่ะคือการชนะ ทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกันรวมถึงการที่เราได้เห็น ยูริเตเลมองส์ครับในช็อตล่าสุดเลยครับไม่นานมานี้ยูริเตเลมองเนี่ยเลี้ยงบอลขึ้นมาแล้วกระแทกบอลไปให้กับโอลิวัสกินในขณะที่ยูริเตเลมองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตัวเองกระแทกบอลยาวทะลุไปถึงโอลิวัสกินแล้ววัสกินเอง ตบเข้ากลางมาในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงประตูคือมันการชี้ชัดเลยว่าฟุตบอลของแอสตันวิลล่า เหนียวแน่นแข็งแกร่งเฉียบคมโต้กลับดี และมีประสิทธิภาพ ตรงนี้แหละครับคือความน่ากลัวของแอสตันวิลล่าเลย ถามว่าวิลล่าพร้อมเลยไหมสำหรับซีซั่นนี้ผมว่าค่อนข้างพร้อมเลยฮะ นั่นคือ4ทีมครับที่เป็นม้ามืดเป็นทีมตายอยู่เป็นทีมที่ได้ลุ้นสำหรับซีซั่นนี้ในพื้นที่ยุโรปและพื้นที่สำคัญของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.